สวัสดีครับ วันนี้ หยิบเล่มนี้มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เล่มนี้ก็ไม่หยิบออกมาดูนานแล้วไม่รู้ว่าข้างในมีเหรียญรุ่นไหนบ้าง อ้าว หน้านี้เป็นครุฑสีทองที่ผมชอบ รุ่นนี้วาระนี้ร้อยปีไทยพาณิชย์ครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเหรียญ ที่มีราคาในท้องตลาด เหรียญที่ระลึกรุ่นนี้น่าจะเป็น ราคาในท้องตลาดแพงกว่ารุ่นอื่นครับ เห็นลาซาด้าขายอยู่ แปดร้อยครับ จริงๆแล้ว ถ้าเหรียญสองรัชกาลนี้จะสวยทุกครั้งนะครับ โอ้ ด้านหลังสวยมาก โอเค ก็มีให้ดูกันแบบนี้แหละครับ เก็บสะสมก็เก็บแบบบ้านๆ แต่นี่เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ ซื้อยกถุง ร้อยเหรียญร้อยเหรียญ ขอบคุณครับ